ดุนยาไม่ต้องกลัวยังไงก็รอด แต่สิ่งที่กลัวคืออาคิเราะห์ ดังนั้นแล้วนะครับพี่น้อง ขอให้เราและท่านทั้งหลาย จงเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ ดังที่อาลีได้กล่าวไว้ คุณอับนาอัลอาคิเราะห์วะลาตะกุนอับนาอัดดุนยา จงเป็นลูกอาคิเราะห์เถอะอย่าเป็นลูกของดุนยา จงทำดุนยาเพื่ออาคิเราะห์อย่าทำอาคิเราะห์เพื่อดุนยา นี่สิ่งที่นบีเตือนพี่น้อง แล้ววันนี้ท่านพร้อมหรือยังครับถ้าวันนี้จะไปกุโบร์ แล้ววันนี้อามานท่านจะอยู่เป็นเพื่อนท่าน อามานซอเลห์จะอยู่กับท่าน ดุนยาจงให้เบาพี่น้องจำไว้นะครับพี่น้องดุนยายังไงท่านก็รอด ริสกีไม่ต้องกลัวอัลลอฮ์ไม่ปล่อยให้บ่าวอดตาย กาเฟรไหว้เจเวตยังมีกินเลย แล้วมุสลิมสุญูดกับอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะให้อดริสกีได้ยังไง ดุนยาไม่ต้องกลัวยังไงก็รอด แต่สิ่งที่กลัวคืออาคิเราะห์ ดุนยาไม่ต้องกลัวพี่น้องทำดุนยา เอาแค่พอผ่านชีวิตท่านก็พอแล้วจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ถึงเวลาอัลลอฮ์เรียกยุติแล้วให้เวลากับอัลลอฮ์ คนแบบนี้สิพี่น้องชีวิตจึงจะบารอกัต แต่วันนี้ถ้าท่านทุ่มดุนยาทั้งหมดจนลืมอาคิเราะห์บางคนนะครับพี่น้อง นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกขออัลลอฮ์ให้ไกลด้วยแล้วขออัลลอฮ์ฮิดายัตเขาด้วย ยอม ที่จะถอดฮิญาบเพื่อสมัครงาน ยอมจะไม่ละหมาดเพื่อเอาใจเจ้านาย ยอมจะเสียจุดยืนอิสลามเพื่อรักษางานดุนยาของเขา ผมเตือนหลายครั้งพี่น้องดุนยาอย่ากลัว คนถ้าสยบให้อัลลอฮ์อัลลอฮ์จะให้มนุษย์ทั้งหมดสยบกับมัน อินชาอัลลอฮ์